จบไปอย่างอบอุ่นงานสักการะพระอมรดลใจครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปี อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี กำลังใจเต็มหน้าเวที
ขอบคุณค่ะ เปิดพักเกียรติเลยบ่ค่ะโอ้ยพิเศษให้กับคุณพี่เขาก็แล้วกันนะคะจักลองจักทอนนะคะ โอ้ ยท่านเอ๋ยอภิวันธนาการ อภิบาลบันดาลขอ อภิรมสมบวรอภิสอนนิรันดร์การ ทำไมสัพพเสียงสงสารคาถาพันกันต่อยนละเลงยันยอเพื่อคนก่อสิ่งมังคลา โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ บัดนี้สิลองหมอลำฝากอีพ่ออีแม่สิฟ้อนน้ำกันบ่น้อเนี่ยน้อง พี่น้องมื้อนี้มาหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะบ่มีผู้ใดบ่มีนักดนตรีบ่มีแดนเซอร์บ่มีอีหยังเลยมีแต่น้องแอมกับไม้ตัวเดียวมื้อนี้ฝากพี่น้องม่วนนำกันแน่เด้อค่ะอาช่วงนี้มอบผลงานเพลงสนุกสนุกให้คุณแม่เพิ่นได้ฟ้อนกันละกันค่ะ
น้องแอมมีโพสต์ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องอำเภอตระการพืชผลที่รักและเอ็นดูนะคะ คนเยอะมาก